เออ
เออตายอ่องนี่ โอ้
มาดู
ตัวใหญ่เนาะ
อยู่
พอมันงอแล้ว
ดู
สิ้นพระชนหันแล้ว
<laughs>
เกิด
อืม
อืมเก่ง
สวัสดีครับมาแหมแล้วนะครับอืมมากับไอเบียร์นะครับวันนี้เขาเปลี่ยนหมายใหม่นะครับเนอะอยู่หนอง โจยาวไอเบียร์ขอพ่อมกำเนาะ เหยื่อ
อ่ะไม่งออ่ะ จะโละควัดขึ้นมามันจะงอมาครับ
อืมนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากำนิ่งๆกำนิ่ง
นี่งอติดไหมเลย นี่ นี่ใครว่าไปไส้เดือนไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
คนว่าไม่งอกับไม่งอกอ่ะ
นะตันหันที่
หูดลงไปเลยบบ
ตัวที่อีเลยนะครับเนอะนี่นะครับ อืม ในเดือน
มันจะมียาง
อ่ายางมันมีนะครับ บางคนก็ห้องขี้คู่เนาะ
ขี้คู่
อืม
แม่นอยู่เฮ้ย
แม่นก็
เบียร์ไปถามแล้วเขาว่าขี้คู่
อืม
ดู บอก
อืมครับ ที่เห็นภาพชัดๆวันนี้ก็ใส่ประมาณสี่สิบกว่าหลังเองนะครับใส่น้อยๆนะครับหมกแก้ง่อมแก้เหงาไปนะครับวันนี้นะครับ
จำนี่กินด้วยพอ
<laughs> ยุ่งหนักนะ เปิดตัวคำหน่อยวะนี่ นี่นะครับเวลาเขาโยนลงไป มันจะงอเลย อ่านี่
ถ้าเป็นไส้เดือนมันก็ จะยืดไปยูดยูด
อ่า
นะ
นี่ครับ หลังละตัวนะครับเขามาเด็ดนะครับ
อ่ะ
ไม้ของเขาวันนี้นะครับนี่นะครับห้องหนองจอยาวนะครับ มันก็เป็นบ่อเหมือนกันนะครับ เป็นบ่อเป็นหนองนะครับเนาะนี่เป็นของหมู่บ้าน ก็เป็นเจ้าบ้านก็เสาะว่าหากินกันเนี่ยนะครับบางคนก็มาตอดแหใส่แหน่งใส่ไข่ แต่เขาถนัดไปตั้งเบ็ดนะครับก็ใส่เบ็ดนะครับหน้ามันขึ้นนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวให้ไอเบียร์ใส่ก่อนเหมือนเดิมนะครับเบิร์ดก็ติดตามผลงานนะครับเนอะว่าจะมีคลิปเด็ดๆให้ เอฟ ซี ได้พอกันนะครับ โอเคนะครับ ไอเบียร์ใส่เบ็ดกันเรียบร้อยแล้ว ได้ผมความหวังเขาสักกี่เปอร์เซ็นต์
รอบเดียวงูเลี้ยง
ฮะ เราเดี๋ยวคงเรื่องมั้ง
นี่เหรอ
เออแม่นะแม่นะนี่นี่นี่มันไหนมาจากไหนมองไหน
เลาะ ห้างอ่ะต่างอ่ะ
ฮะ ออกแล้วกะ นี่ครับนี่ครับ นี่จะปลามาซองนะ จักแตนมีก็มีก็
มีอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซองเดี๋ยวซองป่าแล้วเนี่ยสุดยอดของเมนูแล้วครับ
เดี๋ยว
อ๋อ เอฟ ซี คนที่ตามนะครับเนอะเดี๋ยวเขาไปซองนะครับ
สมมติ สมมติของแม่
อ่า ทอดโคตรสุดยอด นะอืม นี่นะครับแต่ก่อนเขาเคยอยู่กับเซียนชัยของเขาไปส่งมานะครับจักแตน ตัวนี้นะครับทอด อืมสุดยอดเลย แต่ถ้าไม่มีแต่เดี๋ยวเขาจะไปส่งนะครับขึ้นนี่ ทีมงานเขาครับหนึ่งคนน้อยชากาแฟ <laughs> เออ
เอากาแฟมาด้วยกันนะ ไหวอ่ะเดี๋ยวอ่อนกันนะ
พูดใจเบ็ดด้วยกันม่วนดิ
กันไม่เข้ามา
ใจเบ็ดด้วยกันม่วนดิ กินมันนี่ก่อน เมนูเบาๆไปก่อน
อืมเมนูเว้าอ่ะปลาไทยอ่ะไม่ต้องอืม
อ่านะครับดูกันลุยด้วยกัน ไปรอบแรก เล่นในสาม ใจด้วยรอบแรกกับ กับรอบสุดท้ายรอบเดียวกัน ไม่ใช่ว่าตัวถ้าจะหมานนี่ ตาที่ส่องบนนะครับสอต่อ ทีมงานทีมงานต่อวอด เบ็ดนี่ขนาดเขาปักแน่นขนาดนั้น คันมันผิวยังสายน้ำกันที่ว่า
มันผิวไหวอ่ะ
นี่ที่หัวยังสายน้ำ ช่วงนี้ฝนใกล้จะมาแล้วจะได้กับ
เออไปเย็น
ตี โอ้
น้อย
ตัวน้อยตัวน้อย มันได้สนใจก็สั่งได้นะครับที่ของตะเซอร์เขานะครับ นี่จะเอาเบอร์ไว้ ถ้าของมาก็จะเอาเบอร์ไว้ให้นะครับ
ดีนะมันดีนะ
อ๋อ เล่มในเปลืองเบ็ดเนาะนะเอาละ เย็น
โอ้เนี่ย อืมไปเย็นเห็นหม้ออืม
ฮะ โอ้
อืม
นั่น โอ้กินได้ไหมเนาะ <laughs> ต้มเป็ด
อืม
โอ้ เรื่องกันเนาะ หกได้อยู่
กล้าหาญเขี้ยวดึงสยองอ่ะ
กลาง
นี่จะได้
เออตายอ่อง้นี่
โอ
โอ้ลูกตัวใหญ่เนาะตัวมันงอแล้ว
ปลาดุก อยู่ ดู
สิ้นพระชนเห็นแล้ว
อืม
แข่งก็เด็ก
อีนี่ เขาต่ำเขามินจะไข่อ่ะ
มกเนาะ
มก
ใครน่ะนะ
อืม
เออเหรอเปิ่นจะขึ้นมาไข่ยังกันเนี่ย ฟังมากินอาหารก่อนนะ
มันก็ยากเนาะ
อร่อยจ้ะ
เออเนี่ยเรียบร้อย นะหนึ่งแต้ม ปลาดุกนี้เนาะ
ตายแล้วนะ ว้าย
<laughs> อย่างน้ำลึกอะ
น้ำลึกอะ
ข้างแบบนี้แต่ลึกเนาะ
อืม เออ ปึ้งเป็นน้ำลึกอ่ะป่าตายเลย
โอ้ตายมั้ง
อืม
เอ๊ะป่าดุกแต่มันนี่มันบอกอดไอ้เบี้ย
เมียนนมขาเนาะเออมันไข่
ฮะ
พอกับปลาดุกไข่มัน กระต้องอย่า
เอ๊ะ
โดนน้ำ
ขาดอากาศหายใจกะ
อืม
มันกำลังขาดอยู่ในน้ำ
อืม
เฮ้ยกินไข่ปลาดุกหน้าไร
อันนี้กินเนาะอืมอืม งงน้ำขึ้นน้ำลงไอ้เบี้ยจัด <laughs> สี่หลังจิบจิบ
ปรากฏปรากฏยอดยอด
เอ๊ะนี่นะ
ไปเบียดจานไปอีก
<laughs> เอาเอาไว้สี่หลัง
หลามมังมังมังฮัลโหลหยอกข้างหลังเนาะนั่น
ดูหน้า
อืม
ดูหน้าต่อนี่
เออ
นี่นี่กะน้ำทะลุ
พุ่นหลังเนาะ
ต่อ ป่าน้ำบงลงนี่มัน
เบี้ยจัดเต็มเลยเนอะนี่นะ
ป่านี่ก็ลงไป ป่านี่ก็ออกนะ
สี่หลัง
ป่านี่ก็ไป
เอามันละ
นี่จะได้ในเขตชุมชนนะ
<laughs> ชุมชนทีหน่อย จิบจิตอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ดีหน่อย
อืม หลังนี้ก่อน
เออ
นี่นะ
บัดตี
โอ้ยปิดสุด ไปเบี้ยหมดละผมเจ้าก่อนรุ่นกันต่อนะครับเพราะนี่ได้มาสองสามตัวครับ ต้องตายหมดนะครับหมูตาย ตัวนี้ก็ปลาดุกสอง
ลุกสองเย็นสอง
ปลาเย็นสอง อืม ตายอ่องหมดเนาะ
ตายหมดอ่ะ
อืม ผมเจ้าก็ว่ากันกำนะครับนะ
เดี๋ยว
ไปที่
อืม
ว่าตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวยันเอา
ฮะ
ไปถึงแก่ตู้มเลย
เออ
ตู้เย็นบ้านเบียร์มันลุแล้ว
จัดไป
เดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนกันนะครับผมเจ้าก็ว่ามกำนะครับ อึ้งดี
โด
ได้มานะเขาไม่ได้กินกันสักกำนะครับ
อืม
มันอันนี้หมดละเขาก็ไปปล่อยไปก่อนเนาะ
มันพิสูจน์
อืมพิสูจน์ไปหน่อย
พิสูจน์เปิ่นเอาไปขังน้ำ
อืม
จะทอกไข่กะอืม
เดี๋ยวคืนนี้ฝนตกมันถึง
คืนสู่ธรรม
มีที่อยู่นะครับเนี่ย
เฮ้ยมันทั้งคืน
มันจะมีห้องน้ำอย่างเงี้ย
คืนสู่ธรรมชาติ
อืม
มันตายทั้งหมดก็
เฮ้ยมันแต่มันแต่ อืม
มันตาย
อืม
ตายตัวเดียว
เออไปอย่างปล่อยไว้ก่อนแล้วจะหน้าทำไมนี่ก็มาเอาใหม่
อืมคืนสู่ธรรมชาติ
คืนสู่ธรรมชาติก่อน นะครับ ไปเดี๋ยวพักผ่อนกันก่อนนะครับบึกสองบึกโอเคผมมาเจ้าป้ากันนะครับเด้อนะครับรุ่นกันพออืมโอเคครับ ควายนี่หนองสามขาเอิญหนองจอเงา <laughs> รับลืมตื่นใส่กินข้าวก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มลงไป อันนี้ก็เจ็ดโมงป่ายนะครับไปเก็บเบ็ดควายกันหน่อย นะครับน้องที่มาดูว่า
เออ
เป็นแสง มันจะย่อนมันหน่อย
ทิศ
อืมติด
เอ๊ะ
อืมกระหมกเหมือนกัน นะครับคันนี้ติดก็
ติดอยู่
ติดเนี่ย
ปลาดุก
ฮะ
เหมือนเดิม
โอ้ตายหมดนั่น เอ
จังมกอ่ะ
้ อุ้ย มกอ่อนตาย แต้มแดกของเจ้านี่
ไอ้ ไอ้ลูกด้านมันนี่นี่ มกเน็ตอยู่
อืม มกอ่อนนะ
อ่า
อืม
นี่นั่น ได้หันตัวเป็นอยู่นะ หืม เดี๋ยวลิ้นกับหนวด ปรากฏ
ฮะ
เนาะหนวดสีขาวนี่
เออ กดเลย
กด
อืม
เก่ง
อืม ไปสมปอยไง แต่ละกูจะกูกินเจ้านี่หมูนี่
จะลังกินจ้ะเออ หมดแดงไฟครบนวลนะ น้ำขึ้นปลากินหมดน้ำรดหมดกินปลา
อืม มันมีสายตึงๆไว้
โอ้มีปวกนิดหน่อย
อืม จีขึ้นเออ
เออ
นี่มาลงใหม่ใหม่ก็ยังประสบผลสำเร็จ ต้องปิกไปหาหมขางตองเขาละ <laughs> หนองสามขา
อ๋อ ไอ้นี่ก็ดี
อย่างดิ้น อย่างดิ้นเอ้ยอย่างดิ้นเอ้ย
โอ้โหปลาดุก
โอ้
อืม โอ้ เป็นป่าซ่อน
นักแล้วบ่นี่เนาะ ตัวมัน ตัวจริงๆกับตัว
ถ้าถ้าฝนตกฝนอ้อยสุยๆนี่ไม่ใช่วัน
เออ
แน่นอนนี่แค่นี้
ลูกนะ คนอ้อยนะ
อ่า แน่นอนแน่นอนเลยเมื่อคืน เดี๋ยวว่านี่
อืม
โอ้
ตบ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 
นี่ตบบ้องหมูเห็นแล้ว
หลากขึ้นมาบนดีกัน
นี่
ลูกก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับเพราะมาใส่อีนะก็ได้ตัวปลาลิมตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวหน้าปากใต้เลยใส่หนักหน่อย พอยังลักฝ่าย <laughs> หน้าก็หลังศูนย์กันนี่ จุ่มกันนี่นะครับ
โอ้ยนั่นโกงๆ
อืม อืมนี่ถ้าว่างเขาจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนคอนะครับ จะใจมารู้ ไซโก้เบอร์สิบเจ็ดครับตอนนี้เขาใจเบอร์สิบห้าอยู่นะครับ สายที่สายลีดนี่นะครับสะใจดิ เจ็ดแปดทัก
มันดื้อ
<laughs> ลงหนึ่ง หมดแล้วเนาะ
เลย
เออไปยังเราไปแก้มือปนลานดาวครับ แต่วันนี้ก็ได้สองสามตัวนะครับลูกปรากฏ
ลมยอดห้าได้อยู่
อืม
ฮะบ่ได้เฮ้ย
เสียเล็ก
สู้ ฮะ
มากี่โมง ป่านนั่น
ป่ะ
<laughs> เบิดปลากัน
โอ้ยเอาป่าไปลาบแล้ว
ลานดาว ไหนพอละให้เบี้ยเจ้านี่ อยากจะขึ้นเขาได้ไปสี่นะครับ เจ้านี่ ผลงาน
ดินหน่อยเออเนี่ยพยายามตบห่างกันให้มันดินไว้
อืม <laughs> หลานตัว
สามตัว
หลอมตาหน่อยเนาะ
เออ
เป็นอย่างเดี๋ยวแก้มือใหม่เอานะครับโอเคขอบคุณไอเบียร์หมกำนะครับวันนี้นะนะครับ
ครับผม
คุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับอ่า จะได้ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนอะ โอเคนะครับในคลิปหน้าเราปะกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ